สวัสดีครับผม ก็ผมเติร์ดนะครับ
สวัสดีครับผมปีโป้ครับ
ครับผมวันนี้เราอยู่กันที่โครงการอะไรครับปีโป้
โครงการลุมพินีสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดครับ
ครับซึ่งโครงการนี้นะครับก็อยู่ใกล้รถไฟฟ้าอ่อนนุชนะครับแล้วก็อยู่ต้นถนนอ่อนนุชเลยเรียกว่าเป็นทำเลที่ดีมากในถนนอ่อนนุชครับ
ถูกต้องครับและที่สำคัญนะครับเราจะมีโครงตัวโครงการนะครับยังใกล้กับรถไฟฟ้าในอนาคตด้วยนั่นก็คือสายสีเหลืองนะครับสถานีศรีนุช
ศรีนุชครับผมจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าณวันที่เราพูดกันอยู่ตรงนี้สถานีนี้เปิดใช้บริการแล้วนะครับอยู่ในช่วงทดลองวิ่งแล้วนะครับผมวันที่ลูกค้าซื้อไปรับรองว่าได้ใช้งานแน่นอนครับ
ใช่ ใช่ โหสะดวกมากๆเลยนะครับอันนี้ในตัวโครงการเรามีส่วนกลางอะไรบ้างครับเติร์ดครับ
ใช่ ในตัวโครงการของเราอะครับเบื้องต้นก็จะมีที่จอดรถนะครับมีรปภยี่สิบสี่ชั่วโมงมีฟิตเนสแล้วก็มีสระว่ายน้ำนะครับผม
ครับครับ
แล้วก็ที่สำคัญมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยครับโครงการนี้
อ่าเพราะว่าผมเข้ามาเนี่ยเรียกได้ว่าที่จอดรถกว้างมากนะครับขนาดว่าเรามาช่วงเวลากลางวันนะครับ
ใช่
จะมีที่จอดรถเหลือเฟือเลยนะครับ
ใช่เหลือเฟือมากๆเลยครับผม
ครับผม
จริงๆผมเคยเข้ามาตอนเย็นด้วยนะตอนคืนก็คือที่จอดรถก็คือยังเหลืออีกอะไรเงี้ย
โอ้โหสุดยอดมาก
และที่สำคัญไม่ใช่แค่นั้นนะครับที่นี่สามารถซื้อที่จอดรถเพิ่มได้อีกหนึ่งคันด้วยนะครับและเป็นการซื้อจาก
ๆอืม
ทางนิติบุคคลเลยนะครับคุณไม่ต้องแบบไปแอบซื้อกันหลังบ้านอะไรสบายๆเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถสองหรือสามคัน
ครับ โอเค ครับ
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของโครงการนี้ครับจะมีด้วยกันหลายๆตึกนะครับแต่ว่าแต่ละตึกเนี่ยจะมีด้วยกันแปดชั้นครับแล้วก็ห้องที่เราอยู่ตรงเนี้ยขนาดเท่าไหร่ครับนะครับ
ขนาดห้องอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ตารางเมตรนะครับห้องนี้อยู่ชั้นสี่นะครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าขนาดห้องใหญ่ขนาดนี้นะครับก็จริงๆผ่อนราคาไม่แพงเลยนะครับผมสำหรับห้องห้องนี้
อืม ผ่อนเริ่มต้น
ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ หกพัน บาทนะครับผมโอ้ถือว่าแบบจริงๆอ่ะค่าเช่ายังแพงกว่าเลยนะครับผมกับห้องไซส์
โอ้โหถูกมาก จริงครับจริงครับ
ยี่สิบเก้า ตารางเมตรแล้วก็ติดถนนแบบนี้นะครับ
ถูกครับผม
อืม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไงเราพาไปดูห้องไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะพาเริ่มพาไปชมห้องกันเลยนะครับผมถือว่าจ้ะ
ได้เลย โอเคครับไปกันเลยครับ
ครับผมไปกันเลยครับ เริ่มกันเลยกับห้องนั่งเล่นของเรานะครับผมก็อย่างแรกเลยประตูทางเข้านะครับของเราก็จะเป็น Digital door lock นะครับผมก็อันนี้เป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าของเรานะครับระบบ Digital door lock ของเราเนี่ยก็จะเป็นระบบ อา สามารถกด password ได้นะครับผมสามารถสแกนนิ้วได้นะครับและท่านใดนะครับถ้าลืม password ลืมสแกนนิ้วหรือว่าแบตเตอรี่หมดนะครับก็ยังมีการใช้กุญแจได้อีกนะครับเป็นเรียกว่าเป็นระบบ three in one เลยแล้วก็สามารถ connect กับแอปพลิเคชันมือถือในการสั่งการได้นะครับสำหรับชุดนี้ อ่าเราจะพามาดูบริเวณห้องนั่งเล่นของเราเลยนะครับการจัดโซนห้องนั่งเล่นของเราเนี่ยเราไม่จัดเฟอร์นิเจอร์ที่จะขวางตัวประตูไว้นะครับแล้วเพราะว่าเวลาเราเข้าห้องมาเนี่ยห้องมันจะรู้สึกกว้างสายตาเนี่ยมันจะนำไปได้ถึงตรงหน้าต่างฝั่งนู้นเลยนะครับผมแล้วก็ตรงห้องนั่งเล่นของเราอันนี้ก็จะเป็นโซฟานะครับโซฟาขนาดสามที่นั่งนะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาตรงผนังเนี่ยเราก็จะมีการตีคิ้วตกแต่งผนังไว้เรียบร้อยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการแบบอ่าตัวนี้เป็นไม้นะครับผมนี้เป็นทำเป็นลายไม้ ถ้ามองดีๆเนี่ยตรงนี้มันจะมี feeling แบบเหมือนเป็นรั้วบ้านนะครับผมตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นรั้วแล้วตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างอะไรเงี้ยครับช่วยเพิ่มความน่าอยู่ให้เอาคอนโดเนี่ยมี feel เหมือนบ้านมากขึ้นนะครับแล้วเราก็เสริมขึ้นมาด้วยการที่เราก็มียิงไฟตกแต่งผนังนะครับตรงนี้เป็นดาวไลท์ที่สามารถปรับองศาได้นะครับตอนนี้เราปรับเป็น สี่สิบห้า องศาไว้นะครับผมเพื่อยิงเข้าผนัง แต่ท่านใดอยากจะใช้เป็นไฟอ่านหนังสือหรือไฟที่ทำให้ห้องสว่างขึ้นเนี่ยผมแนะนำว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นหลอดสีขาวนะครับผมแล้วก็ยิงเป็นตรงๆนะครับเก้าสิบ องศาลงมานะครับ ถัดจากตรงนั้นเนี่ยเราก็มีระยะอันนี้ต้องบอกว่าสามารถวางทีวีได้ใหญ่สุดนะครับถึงประมาณ ห้าสิบ นิ้วเลยนะครับผมจริงๆ หกสิบห้า นิ้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับแต่ผมจะแนะนำว่าด้วยระยะห้องประมาณนี้ครับแนะนำเป็น สี่สิบ หรือ ห้าสิบ นิ้วนะครับก็จะพอเหมาะเลยถ้าผมลองนั่งลงมาตรงนี้นะครับก็จะบอกว่าระยะเนี่ยค่อนข้างพอดีเลยเราจะเห็นทีวีค่อนข้างชัดมากรับรองว่าท่านใดดูฟุตบอลดูหนังอย่างเงี้ยครับตรงนี้เรียกว่าได้อรรถรสเลยนะครับผมสำหรับบริเวณนี้นะครับอ่ะบริเวณห้องนั่งเล่นของเรานะครับและที่สำคัญคือจริงๆต้องบอกว่าห้องอื่นเนี่ยมันจะเป็น type เป็นสตูดิโอนะคือเข้ามาเป็นเตียงนอนเลยแต่เราอะครับก็จะทำเป็นตัวกั้นห้องไว้แยกระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องนอนซึ่งในบริเวณห้องนอนเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเซลล์สุดหล่อของเราอีกท่านนะครับผมคอยแนะนำนะครับ
มาต่อกันในส่วนของห้องนอนนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับเรากั้นห้องนะครับเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับผู้อยู่อาศัยนะครับ บริเวณนี้คือบริเวณของห้องนอนครับนะครับ เริ่มกันที่เตียงนอนเลยนะครับ เตียงนอนเนี่ยเราให้มาขนาดใหญ่นะครับที่ห้าฟุต อยู่กันได้แบบสองคนสบายๆเลยนะครับ หัวเตียงนะครับประดับด้วยไฟดาวไลท์นะครับให้บรรยากาศโรแมนติกนะครับ ตอนกลางคืนนะครับอยากจะอ่านหนังสือนะครับ เปิดไฟบางๆนะครับ นอนเล่นโทรศัพท์ นอนคุยกับแฟนก็สามารถทำได้นะครับมาในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นที่วางนะครับที่วางชั้นวางข้างเตียงนะครับ ก็สะดวกนะครับ การตกแต่งนะครับของห้องนอนเนี่ยก็จะให้ความรู้สึก ละมุนนะครับทำให้ผู้พักอาศัยเนี่ยอยู่ได้รู้สึกว่าเอออบอุ่นนะครับ มาในส่วนนี้ครับจะเห็นว่าผ้าม่านที่เราให้ครับเป็นผ้าม่านแบบทึบแสงนะครับ มาพร้อมกับผ้าม่านโปร่งแสงนะครับทำให้ทำให้เรารู้สึกว่าเออห้องไม่มืดเกินไปนะครับ เวลากลางวันเราก็สามารถเปิดตัวผ้าม่านทึบแสงตรงนี้แล้วให้แสงเข้ามาที่ตัวห้องนอนได้ ในส่วนของตู้ครับตู้เราให้มาใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ ดูดิจุได้แบบสบายๆนะครับสองคนนะครับ ก็เรียกได้ว่า ให้มาแบบจัดเต็มนะครับ ได้ตามนี้เลยนะครับ แถมแอร์ในห้องนอนอีกตัวหนึ่งโหถือว่าเนี่ยคุ้มมากๆเลย เดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของห้องครัวกันต่อนะครับ
ครับผมมาพบกันกับสำหรับห้องครัวของเรานะครับห้องครัวเนี่ยต้องบอกว่าจุดเด่นของโครงการนี้ครับคือมันเป็นครัวแยกนะครับแล้วมันก็จะเป็นประตูที่แบบปิดสามารถปิดทึบได้สนิทเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำอาหารเนี่ยครับกลิ่นมันก็จะไม่เข้าห้องนอนนะครับอันนี้น่าจะถูกใจสำหรับแบบคนที่ชอบทำอาหารในในคอนโดหรือในบ้านของเรานะครับก็ลักษณะครัวของเราเนี่ยมันจะเป็นครัวแบบเป็นตัว L นะครับก็ ข้อดีของครัวที่มันเป็นตัว L เนี่ยก็คือบริเวณที่เราจัดวางอาหารหรือทำอาหารมันได้เยอะมากนะครับถ้าเทียบกับคอนโดที่แบบมันเป็นไซส์เล็ก ยี่สิบสาม ตารางเมตรเนี่ยบางครั้งมันเป็นแค่ครัวตัว I นะครับมันก็จะเล็กๆจริงๆตรงนี้วางเตาอะไรมันก็เต็มแล้วแต่ตรงนี้เวลาเราประกอบอาหารนะครับตรงนี้เป็นซิงค์น้ำตรงนี้อาจจะเป็นวางเตาตรงนี้เราก็อยากจะเตรียมสำหรับแบบพวกเครื่องปรุงหรือว่าพวกวัตถุดิบก็ได้นะครับ แล้วสำหรับในครัวของเรานะครับเราก็มีการ wrap สติกเกอร์ตัวนี้ไว้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นสติกเกอร์ที่ช่วยกันน้ำด้วยนะครับแล้วก็จะไม่ทำให้แบบเนื้อผิวของตัว ครัวมันแตกออกมาเป็นขุยๆประมาณนี้นะครับผมถัดกลับมานะครับผมนอกจากบริเวณครัวเนี่ยก็จะมีโซนระเบียงนะครับระเบียงที่นี่ต้องบอกว่าก็ค่อนข้างกว้างนะครับตรงนี้สามารถวางคอมเพรสเซอร์ได้ประมาณ สองถึงสาม ตัวเลยนะครับแล้วเราก็จะแถมเครื่องซักผ้าให้นะครับผมสำหรับลูกค้าของเรานะครับ ต้องบอกว่า ห้องนี้เนี่ยบริเวณครัวมันเป็นห้องที่ต้องบอกว่าใช้ชีวิตอยู่ได้จริงนะครับผมก็สามารถทำอาหารได้นะครับผมอยู่อาศัยมีห้องนอนห้องนั่งเล่นแล้วก็แยกกันประมาณนี้ครับ มาดูในส่วนของห้องน้ำกันต่อเลยนะครับผม
ครับ มาชมมาชมในส่วนของห้องน้ำกันต่อดีกว่านะครับในตัวของห้องน้ำนะครับเราจะมีทั้งฝักบัวแล้วก็ตัวของเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็บริเวณของตัวห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะครับแล้วก็สุขภัณฑ์เนี่ยเราให้สุขภัณฑ์อย่างดีเลยครับของ American Standard แถมเคาน์เตอร์ตรงนี้ครับก็จะเห็นว่าวางของได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็อันนี้เป็นบริเวณคร่าวๆของในส่วนของห้องน้ำครับ
ครับมาสรุปกันอีกครั้งนะครับสำหรับโครงการโครงการนี้ชื่ออะไรนะครับ
โครงการลุมพินีสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดครับ
ครับผมใกล้รถไฟฟ้าอ่อนนุชนะครับอยู่บริเวณปากซอยอ่อนนุชซอยสามนะครับผม
ใช่แล้ว นะครับ
อ่า
ก็นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ไหนคนไหนสนใจนะครับก็สามารถติดต่อแอดมินสุดหล่อทั้งสองคนนี้มาได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคนดูแลนะครับพามาดูคอนโดนะครับพามาดูห้องจริงๆเลยเนาะแล้วก็จะพาไปดูในส่วนของส่วนกลางด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ถ้าอยากมาดูคอนโดกับพวกเราก็ request ได้เหมือนกันนะครับอยากจะมาดูพี่ปีโป้สุดหล่อนะครับไม่ต้องดูห้องก็ได้
ไม่ได้
ดูเราก็ได้นะครับผม
ไม่ได้ครับก็
ใช่ครับอยากมาคุยเล่นกับเราก็นัดได้ร้านอาหารก็ได้เราก็ไปนะครับ
ได้ครับก็ขั้นตอนนั้นง่ายมากเลยนะครับเราก็จะพามาดูสมมติถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เราจะทำการวางเงินมัดจำเนาะเราจะดูแลในส่วนของสินเชื่อนะครับจนถึงวันโอนเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับผมแบบสินเชื่อของเราเราก็ถ้าเรากู้ลูกค้าเรากู้ไม่ผ่านเนี่ยเราจะคืนตัวมัดจำให้กับลูกค้าของเราอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยนะครับและสำหรับใครที่จะกู้คอนโดนี้ได้นะครับผมก็อยากจะมีเงินเดือนครับก็อาจจะประมาณ
อืมครับผม
หมื่นห้าพัน นะครับผมแล้วก็ไม่มีภาระผ่อนก็ลองให้เรายื่นกู้ได้ย้ำอีกครั้งว่าค่าผ่อนมันไม่แพงจริงนะ
อืม
มันชอบมีคนเข้าใจผิดนะครับว่าผ่อนแบบแบบเอ้ยล้านละ เจ็ดพัน จริงๆไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับผมเข้ามาคุยกับเราได้นะครับเรื่องพวกนี้
ใช่ และโปรโมชั่นตอนนี้นะครับก็ฟรีดาวน์ถูกไหมฟรีดาวน์นะครับผ่อนหลักพัน
ใช่ครับเพราะว่ากู้ได้ร้อยก็เลยฟรีดาวไม่ใช่ไม่ใช่นะครับผม
<laughs> ไม่ใช่ นะครับ
ใช่ใช่
ก็โปรโมชั่นอื่นๆนะครับถ้าเกิดจองวันนี้นะครับก็แถมไปเลยเนาะได้ยินว่าแถมเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายตัวเลย
โอ้ยจริงไหมเนี่ยครับ
ใช่
ที่อื่นนี่ให้ห้องเปล่า
โอ้โหที่นี่เราให้เครื่องไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าจัดเต็มครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เฟอร์นิเจอร์เนี่ยครับได้ตามรูปแบบนี้ทุกอย่างเลย
คนใช้ไฟฟ้ามีอะไรครับโคมไฟหลอดไฟ
อันนั้นแถมอยู่แล้วครับ
ไม่ใช่อันนั้นแถมอยู่แล้วอ๋อโอเค
ใช่ครับแถมเอ่อเครื่องปรับอากาศเนาะตู้เย็นนะครับไมโครเวฟแล้วก็
ครับผม ใช่ปรับอากาศคือจากอากาศเย็นเป็นอากาศร้อนไอ้ยคุณขายฮีตเตอร์ให้เขาทำไมเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ ครับก็แถมไปแบบนี้เลยนะครับก็ติดต่อแอดมินมาได้เลยทั้งสองคนนี้นะครับ
นะครับผมใช่ ใช่ ใช่ครับผมก็อยากให้มาลองมาดูโครงการกับเรานะครับมาคุยสนุกสนานเฮฮากับพวกเรานะครับผม
ได้
ยินดีดูแลทุกท่านนะครับ
นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามที่คลิกตรงนี้นะครับสำหรับเพจเราทั้งสองคนนะครับถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อเรามาได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมโทรมาก็ได้นะครับโทรมาคุยกันได้นะครับผมปรึกษาเรื่องสินเชื่อเรื่องคอนโดไม่ต้องซื้อคอนโดกับเราเราก็ยินดีให้คำปรึกษาครับ
ได้ ได้ครับยินดีครับยังไงก็วันนี้น่าจะเรียบร้อยเนาะ
ครับผม
ได้ยังไงเอ่อคอนโดหน้านะครับเราจะพาไปกันที่ไหนนะครับยังไงเดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผมยังไงวันนี้ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ